สวัสดีค่ะ พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านคะตอนนี้แคนดี้นะคะ รวมถึงกลุ่มกัลยาณมิตรของเรานะคะ ท่านประธานนะคะ เราก็อยู่ที่โรงแรมอวานีขอนแก่นแต่แดนมาถึงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ห้องพักกัน พรุ่งนี้เราจะนำความรู้มาฝากทุกท่านนะคะ กับกรมการค้าและเจรจานะคะ นี่ถ้ามาโรงแรมอวานีจะต้องเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ สวยมากเลยนะคะ สถาปัตยกรรมที่เป็นแบบไทยๆนะคะ อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ นี่พี่เบลบอยสุดหล่อบริการกระเป๋าส่งถึงที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ่งใบนี้ใหญ่มากขอบอก
ยกยกให้เอาไหม
มุมนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวแคนดี้จะพาเพื่อนๆชมอวานีขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็น partnership กับกลุ่มกัลยาณมิตรของเราด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาขอนแก่นกันนะคะ ที่พักราคาประหยัดบริการดีๆต้องที่อวานีขอนแก่น
ไม้จริงเลย
อ่ะเชิญ brand ambassador เข้าไปก่อน วันนี้เราได้ที่พักชั้นสี่นะคะ
เดินไหม
ตอนนี้ขึ้นสวรรค์ชั้นสี่ น้ำหนักเกิน ตีดตีดตีด <laughs> อาจารย์แม่ทำผมสวยมากนะคะ ดู
โอ้ยเมาลิ อะไรก็เมาเมาไปหมด
เราใช้เวลาเดินทางกี่ทุ่มแล้วคะพี่
อ่าตอนนี้เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนเราออกจากโน่นสองทุ่มแสดงว่าเราขับสามชั่วโมง สามชั่วโมงที่เราถึงชั้นสี่ยังคะ
ชั้นสี่
โอ้ยทำไมเร็วจังเลย
ที่เราเดินทางมา สามชั่วโมงที่เราขับรถมานะคะ เราก็แวะเซเว่นอีเลฟเว่นครั้งหนึ่งนะคะ จากเมืองเลยมาขอนแก่นก็ไม่ไกล ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
รีบเนาะ
อันนี้ Honda นะ แต่ถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาจจะเร็วกว่านี้ สี่หนึ่ง สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สี่หนึ่งห้า ขวามือ
ขวามือทั้งสองห้องเลยครับ
สี่หนึ่ง โฆษณายังไม่รู้
private นี่ สี่สองศูนย์ ซ้าย สี่หนึ่งห้า ขวา เราอยู่มุมนี้เรามีสระว่ายน้ำ
อ่ะ
อ่ะเอาคีย์การ์ดให้ ถึง
แล้วเปิดยังไงประตูเลย
คีย์การ์ด
ครับผมผมครับ
นี่ปะคะ
ใช่ครับแล้วก็เสียบ
ฝั่งไหนก็ได้เหรอ
วันนี้ใส่สีดำ
โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห ห้องสวยมากเลยคุณผู้ชม นู่น สุดหล่อสุดสวยนอนห้องนู้น เอาคีย์การ์ดเสียบก่อน นี่ห้องกว้างมาก คราวที่แล้วเราได้เตียงเดี่ยว คราวนี้เราได้เตียงคู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปว่ายน้ำ ห้องที่แคนดี้เลือกจะเป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำ จะมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่ห้องสะอาดมาก คุณยายเอาค่าขนมให้พี่เขาด้วยนะ ค่ากาแฟ
ตัวยายอยากดูช่องเจ็ดก็เปิดดูตามไป
ไปแล้วเหรอ พี่เขาไปแล้วเหรอ
อยู่นี่แหละ
โอเค คุณชายเข็นเข้าไปเลยครับ ของเรามีถุงเขียวด้วยนี่
อยู่นั่น
ค่ะ ถุงเขียวกับถุงดำห้องนี้ ถุงชมพูกับโดเรมอนห้องนู้น ถุงเขียวห้องนี้ครับผม ขอบคุณครับ หมดรองเท้าลุงป๋อง หมดหรือยังคุณชาย หมดแล้ว โอเค ท่านประธานส่งท่านประธานถึงห้องแล้ว Brand Ambassador Good night
Good night.
Sweet Dream นี่ห้องน้ำสวย ห้องข้างในก็น่านอน บรรยากาศเป็นแบบอีสานคลาสสิกนะสไตล์ contemporary นะคะถ้านี่ห้องน้ำนอนอยู่ก็เห็นห้องน้ำด้วย สวยมาก อันนี้เป็นเตียงคู่ ปีเตอร์นอนเตียงหนึ่ง มามนอนเตียงหนึ่ง ตอนนี้ปีเตอร์ก็หลับไปกับ ฟุบไปกับโต๊ะเครื่องแป้งเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมาดูตรงนี้สระว่ายน้ำอยู่ทางนี้ ห้องประชุมอยู่ข้างล่าง พรุ่งนี้นะคะ ขอขอบคุณกรมการค้าและเจรจานะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่ม Kalayanamit ของเรา ได้มาอบรมนะคะ พรุ่งนี้จะมีความรู้สาระดีๆอะไร เดี๋ยวเราจะไปฝากทุกคนสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างมืดแล้วมองไม่เห็นนะคะ อากาศดีเพราะว่าออกมาจากตัวเมืองไม่ไกลเนาะ ประมาณสามกิโลใช่ไหมน่าจะประมาณไม่ไม่ถึงด้วย ไม่ถึงสามกิโลหรอกจากตัวเมือง Khon kaen มา
ยี่นอน
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรสนุกสนุกภาพสวยๆมาเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนนะคะ Good night ครับ